พระเอกเรื่องนี้กันหน่อยว่าที่เขาเมาๆกันเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันแน่
เจมส์หวัดดีฮะหวัดดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ เรื่องนี้เล่นเป็นใคร
เรื่องนี้รับบทเป็นคิมครับคิมเป็น
โอ้เดี๋ยวก่อนก่อนบอก character ของตัวเอง
ครับ
พี่ขอถามก่อนเลย
ได้ครับ
นะ ถามตรงๆเลยนะ
ตรงๆครับพี่
อาคมคือใคร
อาคม ผมก็ว่าอยู่เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันครับอาคม
เออ เออ
ไม่มีตัวละครชื่อคมต้องเป็น
อาเนี่ย จะเป็นน้องพ่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็
แล้วคม
ต้องเป็นใครสักคน
อาคม
อาของคม
เออ
ไม่มีครับผม
ไม่มีมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
มีก็มีอาคิมเนี่ยครับอาคิมอาคิมเนี่ย
อ๋ออาคิม
อาคิมฮะ
ในเรื่องชื่ออาคิม
ชื่อคิมเฉยๆคิมเป็น
เออชื่อคิม คิมคือใคร
เดิมๆแล้วชื่อว่าทรงกฎครับเป็นแฟนกับเอื้อการแต่พอมีเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวคิมต้องเหมือนแบบ
อ่า
ล้มละลายแล้วก็ต้องโดนทำร้ายก็คือสั่งฆ่าทั้งเครื่องบินนะครับผมพอเรารอดแล้วเราต้องกลับมาล้างแค้นเพื่อพ่อเราเพื่อทุกอย่างที่
อ่า อ่า
คนชั่วพวกเนี้ยทำกับสังคมด้วยการใช้อาคมครับ
นี่ไง
ไปเรียนอาคมครับผมนี่แหละครับ
เสกของได้ใช่ไหม
เสกได้ครับผม
วันนี้โชคดีจังเลยที่มา
ยังไงครับพี่
ช่วงนี้พี่ร้อนเงินอยู่
เหรอครับ
เออเสกเงินให้พี่หน่อยได้ไหม รายการพี่กำลังร้อนเงินอยู่ตอนเนี้ย
จริงเหรอครับพี่ ได้ครับแต่ต้องเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอากระเป๋าตังค์ก่อน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เออ เราคู่กับมากกี้
ใช่ครับเป็นครั้งแรก
มากกี้เป็นไงบ้างเมาส์หน่อย
เขาเป็นคนที่แบบคูลมากครับเจ๋งคือแบบ
เออเออเออ
สบายๆเข้ากับทุกคนได้แล้วคุยเรื่องอะไรได้หมดเลยครับ
แล้วมีคนอื่นใครอเล็ก
อเล็กเรนเดลก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกแต่
อเล็ก ฮะ
ปีนี้เจออเล็กสองเรื่องเลยครับอีกเรื่องหนึ่งก็เจอจันทร์อังคารพุธ
เออ
ก็เลย เริ่มเบื่อหน้าเบื่อหน้าอเล็กแล้ว <laughs>
อ้าว เดี๋ยว
รักครับรักพี่ชายคนนี้ครับเพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดทั้งเรื่องเขาต้องไล่ล่าจับเรา
แต่วันนี้มีอาคมอะไรจะสอนพี่บ้างไหม
อ๋อ
มีไหม
ที่จริง ก็มีครับมีท่าครับผม
หรอหรอหรอเออเอามีท่ายังไงฮะ
ครับ ครับปกติคืออาคมถ้าเราอ่ะเราจะทำอย่างนี้ครับแล้วเราก็จะหลับตาแต่ถ้าเกิดสมมติ
อ่า
สำหรับพี่นุ้ยนะครับเปลี่ยนท่าดีกว่าครับผม
เออ เป็นยังไงดี
เป็นอย่างนี้ครับผมปึ๊บอย่างนี้ครับผมปึ๊บ
ไหนๆพี่มาแล้วพี่ก็จะมีการเช็คดวงตรวจดวงให้กับเจมส์ด้วยนะ
ครับพี่
วันนี้นะฮะก็
อ๋อไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวพี่ขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะฮะ อ่ะเจมส์แค่พิมพ์เบอร์ของเจมส์เข้ามา <laughs>
ได้ แล้วพี่จะบอกได้เลยใช่ไหมครับ
พี่จะไม่บอกเจมส์วันนี้เดี๋ยวพี่โทรมาบอกวันหลังเออ
อ่า ใช่ไหม
แหมแน่ใจนะคะหนุ่ยว่าที่ขอเบอร์หนุ่มเจมไปเนี่ย แค่อยากจะตรวจเช็คดูให้เขาจริง ๆ หรือว่าอยากจะโทรไปแอลเขากันแน่คะคุณ อ่ะช่วงนี้ยังไงก็ปล่อยให้นุ้ยเขาได้ฟินกับพระเอกหนุ่ม Jma ไปก่อน ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อค่ะ ที่แท้ก็แอบมาหลับอยู่ตรงนี้เองโถสงสัยทำงานหนักมากจนเพลีย อย่างนี้ต้องให้อาคิมพระเอกของเราเข้าไปดูแลซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชม ผมต้องบอกนะครับว่าพิธีกรของเรานะครับ ทำงานเหนื่อยมากๆนะครับควรจะปลุกดีไหมครับ นี่แน่
ใครอะ
อาคิมไง
อาคิม
อาคิมมาหาคง
อ๋อแล้วไงอะ
อาคิม
แล้วไงอ่ะ
นี่ กลับบ้านได้แล้วครับ
ตกใจเอาเลิกแล้วเหรอ
เลิกกองแล้วครับ
เลิกกองแล้วเหรอ
ครับ
นี่นอนไปกี่ชั่วโมงฮะ
วันห้าครับ
ทำไม หลับแล้ววันหลังมาปุ๊บลักหลับลักหลับเลย
ฮะ
ได้เลย
ได้เลยเหรอครับ
ได้เลยถ้า Jma มา คือทำลายได้เลย
ทำร้ายได้เลย
ไม่ต้องให้มีสติอย่าให้รู้
ผมอยากกลับบ้านแล้วครับพี่
ไปฮะไปเลิกกองแล้ว
ไปครับไปครับ เราจะหายตัวไปหรือว่าเราจะเดินไปดีๆครับ
เราเอาไงดีอ่ะถ้ายังไม่ไปก็จะได้ จะเปลี่ยนจากนอนข้างนี้ก็จะได้มานอนข้างนี้นอนข้างนี้แทน
นอนต่อ
เอาไงดีฮะ
ไปครับพี่
ไปฮะ ไปเว้ย ตำรวจ เห็นไหมตำรวจ
ไม่เห็น เห็นครับเห็นครับเห็นแต่เขาทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับผมมีอาคมครับ
ทำไมอ่ะเหรอ
ครับ
ไปฮะ
นี่อาคมนี่ไง
อาคม
แหมเห็นทีงานนี้ต้องขอกรี๊ดหนักมากให้กับความบ้าผู้ชาย เอ้ยการทุ่มเทแรงกายแรงใจของนุ้ยที่ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ตายเพื่อคุณผู้ชมค่ะกรี๊ด